โอเคนะครับ เมื่อเราพอเข้าใจแล้วนะครับ เราจะมาดูข้อที่2กันนะครับ คลิปเรายาวนะฮะหลาย step นะฮะก็เดี๋ยวมาค่อยๆดูเอาคลิปละ10 นาทีประมาณเนี้ย ข้อที่2นี่โจทย์บอกอะไร โจทย์บอกว่าเขาให้3อะไรฮะ3ไซน์มา3ไซน์0คูณ sec พาย sec พายแล้วก็บวกใครครับ2เท่า ของ cosec 3พายส่วน2แล้วก็บวกใครครับ tan 7พายส่วน4เอาแล้วนะ ก็ทำเลียนแบบครับ ตอนนี้ก็เหมือนเดิมครับก็หาไซน์0ก่อนไซน์0องศา0องศาอยู่นี่นะตัวหน้าคือ cos ตัวหลังคือไซน์งั้นไซน์0ก็เลยตอบอะไรเนี่ย ไซน์0ตอบอะไรฮะ0ว้าว ชอบมากเลยที่จริงก็ตอบ0แหละแต่อยากหา sec ให้ดู sec คือส่วนกลับของ cos ก็ส่วนกลับไปก่อน cos พายคืออะไร cos พายอยู่นี่ครับ cos พายตัวหน้าคือ cos ตัวหลังคือไซน์งั้น cos พายตอบ -1ยังไงก็คูณกันก็ได้อะไรครับ0อยู่ดีแรกจบ เข้าใจไหมฮะ มาดูตัวที่2ครับ cosec ว้าว cosec คือส่วนกลับของใครครับน้อง อะไรนะไซน์นะฮะส่วนกลับของไซน์ก็ส่วนกลับของไซน์ก็ต้องหาไซน์อะไรฮะไซน์3พายส่วน2ไซน์3พายส่วน2อยู่นี่ครับไซน์ตัวหน้าคือ cos ตัวหลังคือไซน์งั้นไซน์ตอบอะไรฮะ -1หาเขียนหน่อยน้อยๆหน่อยนะฮะเดี๋ยวมันไม่พอ โอเคแล้วก็บวกสุดท้ายอันนี้ก็2คูณ -1 ก็ได้ลบ2ไป ได้2นะฮะลบ2นะฮะ สุดท้ายก็มาหา tan ครับ tan ตัวนี้ทำไง tan ตัวนี้เกิดจากอะไรครับพายส่วนอะไรเอ่ย พายส่วน4ส่วน4คือมุมอะไรเอ่ย45องศานะครับ tan 45ก็คือรูทด้านซ้ายหาด้านขวา45นิ้วไหน นิ้วกลางด้านซ้ายกี่นิ้ว2นิ้ว หาด้านขวาด้านขวากี่นิ้ว2นิ้วเหมือนกันรูท2หารูท2ตัดกันตอบ1นะครับ ได้1ละแต่ไม่รู้จะเป็นบวกเป็นลบให้ดูข้อแดนเนาะเอา7ตั้งหารด้วย4 7อะไร น้ำมาน้ำมา เห็นนะ7อะไรครับ4อะไร4 2ไม่ได้4 1เป็น4เหลือเศษอะไรครับเศษ3นะครับ30นะฮะใส่จุดตามสูตรนะฮะก็4อะไรนะ4 7 28อ่ะ 1.7 เอาละถ้าเป็น 1.7 อยู่ไหนดูตรงนี้ก็ได้นะครับนี่0 0.5 1พาย 1.5 แล้วก็ 1.7 ก็น่าจะอยู่ตรงนี้ 1.7 นะฮะน่าจะอยู่ตรงนี้นะนั้น 1.7 ตอบอะไรครับ tan 1.7 1.7 ก็ quadrant ที่อะไรครับ4นะฮะ quadrant 4เครื่องหมายบวกลบ tan เกิดจากไซน์ส่วน cos ดังนั้นตอบอะไรเอ่ยตอบลบ1นะครับตรงนี้ ลบ1นะฮะ นั้น quadrant 4 tan ติดลบนะครับรู้แล้วนะอันนี้ tan ติดลบ ก็เลยได้บวกลบได้ลบ1งั้นข้อนี้ตอบลบอะไรฮะลบ3นะครับจบ นะนี่คือข้อ2นะครับ ก็ไปต่อเลยนะกันนะครับเพื่อว่าไม่ เสียเวลานะครับพอเข้าใจไหม ลองดูข้อ3ครับต่อไป ข้อ3นี้เขาให้ไซน์อะไรนะ ไซน์พาย cos พายใช่ไหมฮะ ลบด้วย tan 2พายคูณ cos พาย แล้วก็บวกอะไรเข้าไป บวกด้วย tan 3พายส่วน4 cos 3พายส่วน4นะครับโอเคนะ คราวนี้มาดูครับไซน์พายอยู่ไหนไซน์พายอยู่นี่ครับไซน์พายตัวหน้าคือ cos ตัวหลังคือไซน์นั้นไซน์ตอบอะไรครับ0 cos พายตอบอะไรฮะลบ1งั้นตอบ0อยู่ดีครับจบ นะฮะดูตามเครื่องหมายนะครับ คราวนี้ tan 2พายไหนนี่ไง2พาย tan เกิดจากอะไรครับเกิดจากอะไรไซน์ส่วน cos 0หารอะไรครับไซน์2พายหารด้วย cos พายก็คือ1ก็0อยู่ดีนะครับส่วน cos พายได้ลบ1นะครับก็ยังเป็น0อันนี้คิดให้ดูเฉยๆว่าแต่ละอันหาไงนะครับ ส่วนตัวนี้ครับ tan กับ cot นะฮะเรารู้มาว่าจากหลักการก็คือ tan เซตาคูณ cot เซตาเมื่อไหร่ต้องตอบอะไรครับ1เสมอนะครับถ้ามุมเหมือนกันนะครับถ้ามุมไม่เหมือนอย่าเพิ่งตอบ1นะครับน้องๆนะครับโอเค ตอบ1ครับจบ นั้นข้อนี้ตอบ1นั่นเองนะครับ นะก็จบไปนะฮะข้อที่3นะครับ อันนะ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับคราวนี้ ก็ผ่านไปนะฮะลองดูข้อ4โอ้ข้อ4เร้าใจมากนะครับครบ3ฟังก์ชันเลยนะฮะไซน์ cos tan นะฮะมาดูข้อ4กัน ข้อ4นะครับเขาให้ไซน์มาไซน์มุมลบนะฮะ เอาละมีมุมลบมาด้วย3พายส่วน6 คูณกับ cot cos ติดลบเหมือนกัน 11 พายส่วน 3 คูณกับ tan ติดลบ 4 พายส่วน 3 นะครับ โอ้มีมุมลบด้วยเอาละหลักสาระสำคัญของมุมลบทำไงครับน้องๆครับ โอเคมาดูนะ หลักการต้องรู้ตรงนี้นิดนึงนะครับมีพื้นที่นิดนึง ไซน์ถ้าเจอมุมลบตอบอะไรดี มุมลบก็คือ quadrant 4ไซน์มุมลบตอบอะไรครับตอบติดลบ นะครับ cos ล่ะครับ cos มุมลบตอบอะไรดี ก็ตอบค่าบวกนะฮะ แล้ว tan ล่ะ tan มุมลบตอบอะไรดีฮะก็ไซน์หาร cos อ่ะมันติดลบเหมือนกัน นะฮะถ้าเป็นไซน์ cos tan เอาหาแค่ไซน์ cos tan นะครับถ้า sec cosec ก็เช่น cosec ก็เหมือนกับไซน์นะฮะก็ติดลบ sec ก็เหมือนกับ cos ก็เป็นบวกนะฮะส่วน tan ก็เหมือนกับอะไรครับ cot cot ก็ติดลบเหมือนกัน cot ก็เหมือนกับ tan นะฮะเอาไซน์ cos tan พอนะครับโอเคนะเริ่มต้นจากไซน์ เดี๋ยวเราหามุมลบก่อนอันนี้จะเพิ่ม step มาจาก2 step กลายเป็น3 step คิดมุมลบก่อนนะเริ่มต้นนะครับ ไซน์มุมลบ ตอบอะไรฮะตอบลบ นะได้ค่าลบนะฮะโอเค step แรกผ่าน คราวนี้ step ที่2ดูมุมครับพายส่วน6มุมเท่าไหร่ ส่วน6มุม30นะฮะส่วน6มุม30องศานะครับ ไซน์30เท่าไหร่เนาะ ไซน์คือด้านซ้ายหารด้านขวาไซน์30 0 30 4 5 60 90นะครับ30นิ้วชี้นะฮะไซน์นับด้านซ้ายก็คือ root 1แล้วก็หาร2ไซน์ cos หาร2เสมอนะครับ ไซน์ cos หาร2ก็ได้1ส่วนอะไรครับ1ส่วน2แต่ยังไม่ยืนยันว่าจะเป็นบวกหรือเป็นลบนะฮะให้ดู quadrant เอา13หาร6 13หาร6นะครับ13หาร6 6อะไรนะ6 2ครับ12เศษ1 6อะไร6 1เป็น6 2.1เอาแล้ว1รอบเราเท่าไหร่ครับ1รอบเราทั้งหมดกี่พาย2พายอ้าว รู้ไหมตัวต่อไปคืออะไรรู้ไหมตัวต่อไปคืออะไร1รอบ2พายแล้วใช่ไหมฮะ2พายแล้วตัวต่อไปคืออะไรฮะ ตัวต่อไปก็ต้องเป็น2จุดอะไรฮะ 2.5 ตัวต่อไปก็เป็นอะไรครับจาก1พายก็กลายเป็น3พาย จาก3พายก็กลายเป็นอะไรฮะ 3.5 พาย จาก 3.5 เป็นอะไรครับเป็น4พาย งั้นฝั่งซ้ายจะเป็นเลขอะไรฮะ เลขคี่นะฮะฝั่งซ้ายจะเป็นเลขคี่ ฝั่งขวาจะเป็นเลขอะไรครับเลขคู่นะฮะเลขคู่ นี่เป็นเลขคี่นะครับ ฝั่งซ้ายเป็นเลขคี่ฝั่งขวาเป็นเลขคู่นะครับเอาละ 2.1 2.1 อยู่ตรงนี้ 2.1 อยู่นี่2อยู่นี่นะฮะงั้นอันนี้ 2.5 งั้น 2.1 น่าจะอยู่ตรงอะไรครับ quadrant อะไร1โอ้ง่ายเลยครับ quadrant 1 quadrant 1เครื่องหมายอะไร quadrant 1เครื่องหมายบวกบวกค่าไซน์เป็นบวกอยู่แล้วครับเป็นบวกครับ ลบตัวนี้มาจากมุมลบ มาจากมุมลบส่วนลบนะฮะ บวกตรงนี้มาจากค่าของอะไรครับ quadrant ที่1นะครับ ก็บวกคูณลบได้ลบลบ1กับ2ครับตัวแรกจบไป นะใครจะเป็นระบบไหนไม่รู้นะฮะแต่มาเลยของผมก็ระบบนี้นะครับทำให้เราเข้าใจที่สุดแล้วนะฮะคิดว่านะฮะ ระบบอื่นปวดหัวหมุนมุมวน เวียนศีรษะนะครับ ต่อมา cos มุมลบนะเริ่มจาก cos มุมลบ cos มุมลบได้ค่าบวกนะฮะก็ได้บวกไปก่อน ต่อไปคิดตัวเลขนะครับอันนี้มุมอะไรนะส่วน3ส่วน3คือมุมอะไร60เอาละ60องศา cos 60 0 30 4 5 60 60นิ้วอะไรครับ นิ้วนางนะฮะ cos นับด้านซ้ายนะฮะ cos 60นะฮะเอาด้านขวา cos นับด้านขวา cos เหลือกี่นิ้วเนี่ยเหลือ1นิ้วถ้าซ้ายนับด้านซ้ายรูท3ส่วน2ถ้า cos ต้องตอบ1ส่วน2รูท1หาร2อ่ะก็1หาร2นะฮะ นะ cos 60 1หาร2คราวนี้บวกหรือลบล่ะก็มาดูครับ11ตั้งเอา3ไปหาร3อะไรเอ่ย3 3 3เป็น9 3 4 2 3 3เป็น9เลยเนาะก็เลย20 3 6 18ว้าว6 3พายอยู่ไหนครับน้องนะครับ3พายอยู่นี่นะฮะ 3.6 เอา3พายอยู่นี่นะอันนี้3จุดอะไร 3.5 แสดงว่า 3.6 ก็เลยมาหน่อยนะฮะน่าจะเป็น quadrant ไหนฮะ นั้น4เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น4บวกลบอันนี้ต้องท่องให้รู้ใจนะฮะ ค่า cos เป็นอะไรครับค่า cos ติดเป็นบวกนะฮะค่า cos เป็นบวกตัวหน้าคือ cos ตัวหลังคือ sin นะฮะค่า cos เป็นบวก บวกคูณบวกได้บวกอยู่แล้วนะครับตอบ1กับ2อันแรกตอบ1กับ2อันที่2ตอบ1กับ2นะครับ โอเคนะ มันอาจจะวุ่นวายนิดนึงนะฮะเพราะว่าเพื่อให้เรา มองเห็นภาพจึ๊บจับจึ๊บจับซ้ายขวาซ้ายขวาไปเลยฮะโอเค เริ่มจากต่อมาครับต่อมา เอา tan บ้าง tan มุมลบได้อะไรนี่ไง tan มุมลบก็ตอบติดลบนะฮะ tan มุมลบได้ค่าลบ อ่ะส่วน3ส่วน3 60จำได้ไหมว่า tan เกิดจากอะไรครับ tan 60เกิดจาก ก็60นิ้วอะไรนิ้ว นางนะครับเอาด้านซ้ายกี่นิ้วรูท3หารด้านขวากี่นิ้วใส่รูทไป1ตอบรูท3ครับ4พายส่วน3มุมอะไรเนาะเรียนมาแล้ว4 1เป็น3 1เป็น3เหลือ1 10 3 3เป็น9ก็ประมาณ 1.3 1.3 1.3 1.3นี่ 1.5 1.3 เพราะฉะนั้น3ครับ นั้น3ลบลบ เพราะฉะนั้น3เนี่ยแทนเป็นอะไรครับเนี่ยแทนเป็นบวกนะฮะเพราะฉะนั้น3แทนเป็นบวกก็ ลบหารลบเป็นบวกนะก็เป็นบวกไป แต่สุดท้ายบวกคูณลบก็ได้ลบรูท3คำตอบตอบอะไรดีนี่2 2ก็เป็น4ข้างบนรูท3ลบคูณลบเป็นบวกโอเคตอบรูท3เป็น4นะครับผมว่าคงจะเข้าใจนะ 2-3 ข้อที่ผ่านมานะครับ นะก็ถือว่ายากนะฮะถือว่ายากถ้าออกแบบนี้ถือว่ายากเลยนะฮะแต่ก็ถ้าผ่านจุดนี้แล้วเราก็สบายเข้าใจแล้ว